หนูชื่อหนูพิมค่ะหนูพิมจบอ,อสามแล้วค่ะหนูกำลังจะขึ้นปหนึ่งค่ะโรงเรียนยังไม่เปิดค่ะครูให้ทำกันบ้านละค่ะการบ้านคุณครูให้ทำสมุดทำบ,บันทึกเหตุการณ์ที่สำคัญค่ะวันนี้หนูจะเขียนเรื่องช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ค่ะไปทำกันบ้านกันค่ะมาเริ่มจากขี่เส้นบรรทัดกันค่ะ เขียนวันที่หนึ่งพฤษภาคมค่ะเขียนวันที่เสร็จแล้วเริ่มเขียนเนื้อหาเลยค่ะหนูจะเขียนว่าวันนี้หนูช่วยแม่แล้วน้ำต้นไม้ค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วหรือคะขเขียนเล่าว่ายังไงบ้างคะหนู่เขียนว่าวันเสาร์ที่หนึ่งพฤษภาคมพ่อพุทธศักราช ลดต้นกระบ,บองเพชรและต้นกุหลาบและต้นหมอนชั้นเด็ดลูกหมอนมานกินค่ะต่อไปทําอะไรคะลกูกวาดลูกค่ะวาดลูกนะคะวาดเองได้นะคะได้ค่ะจะวาดลูกอะไรคะจะวาดลูกต้นหมอนค่ะและ้วก็กระบองเพชรค่ะมีอย่างอื่นด้ไหมคะ กระคะาะค่ะลงมือเลยนะคะค่เป็นลูกหมอนนะคะเสร็จแล้วค่ะเหลืออะไครคบกระลาษค่ะผ่นทุเรียนจิ๋วเลย อันนี้คือหนอนนะคะมีหนอนด้วยเหรอคะค่ะอยู่บนใบไม้เรียบร้อยหรือยังคะเร,รเรียบร้อยแล้วคะ่ะจานขอโชว์ผลงานหน,น่อยค่ะค่ะโอ้ระบายสีเลยใช่ไหมคะค่ะ ให้สีเสร็จแล้วค่ะจักเส้นดำค่ะตรงไหนเป็นหนองนะคะตรงนี้ค่ะอ๋อเสร็จแล้วค่ะ ขอดูหน่อยค่ะนี่ค่ะสวยจังใจนี่ค่ะใจค่ะค่ะหนูขอว่หน้ายิ้มเพิ่มนะคะค่ะพิมเส็นระบายสีเขียวน,นะคะค่ะ แโชว์อีกรอบค่ะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะนะขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย